บทกลอนฮักคนมีเมีย ฝ่ายหญิงกล่าวก่อนว่า ใจประสงค์สร้างดินทานสู่ชาติใหม่ ชาตินี้มักบ่ได้นอนเอาอังอุรา สิ้นชะตามาพ้อแก้มจุนพูนเอาจนสาย อ้ายมีคนคอยหวงเป็นบ่วงใจคอยคล้อง สิ้นของน้องมาลุนดังว่าเด้หนอ สิเฮ็ดบุญชาติหน้ามาคอยอ้ายชาติสิมา สาธุเด้อผู้ข้าผลาส่งนำหนุน ให้ได้ปุนปันปักแต่งแป๋งนำอ้าย เสียดายชาตินี้สายแน่นมีบ่ฮอดเพิ่น ตกกระเทินว่าได้ฮักแล้วคอย 10 ชาติกะบ่ไล่อ้ายเอ๋ย ฝ่ายชายกล่าวว่า หล้านางเอ๋ย เพิ่นว่ามีสองซ้อน ซ้อนสามแห่งสิอุ่น มีสี่ซ้อน ซ้อนห้า ห้าบ่กิน เพิ่นว่าหลายคนหลายได้ หลายไหมหลายตำ หลายคนหลายได้ หลายไม้เฮ็ดเฮือนงาม คำเอ๋ย